ทำไมการนั่งสมาธิถึงได้บุญ เราเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมการนั่งสมาธิด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจ จึงได้บุญมากกว่าการบริจาคทานหรือประโยชน์ที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนจากการนั่งสมาธิภาวนาก็คือ ทำให้เรามีสติมากขึ้น ฟุ้งซ่านน้อยลงแล้วบุญได้มาจากไหนกัน เพราะอะไร เมื่อทำสมาธิภาวนาแล้วจึงสามารถส่งบุญให้แก่ผู้อื่น หรือให้แก่เจ้ากรรมนายเวรได้ ทั้งที่เราแค่เพียงนั่งหลับตาภาวนาแค่นั้น ช่วงแรกผมก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันครับ แต่ก็พยายามปฏิบัติสมาธิภาวนา การปฏิบัติช่วงต้นๆก็ยังไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าติดงานบ้างติดภารกิจต่างๆบางวันก็ขี้เกียจบ้าง บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้เพราะว่าความฟุ้งซ่าน หลงคิดไปต่างๆนานา เรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้าง ได้พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือ ฟังเสียงธรรมจากครูบาอาจารย์ และพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงได้รู้ว่า เหตุของการนั่งสมาธิภาวนาแล้วได้บุญนั้น ก็เพราะว่า ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่ เมื่อเรามีสติอยู่กับคำบริกรรมใดก็ตาม จะไม่มีความคิดอกุศลเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูว่าความคิดอกุศลนั้นคืออะไร อกุศลนี้แปลว่าไม่ฉลาด บาป หรือว่าชั่ว ดังนั้นความคิดอกุศล เป็นความคิดไปในทางที่ชั่ว ที่เป็นบาป ไม่ใช่เป็นเพียงความคิดมุ่งร้ายต่อบุคคลอื่นเท่านั้น แต่เป็นความคิดในใจที่ประกอบไปด้วย โลภะคือความโลภ โทสะคือความโกรธ โมหะคือความหลง เหล่านี้ล้วนเป็นความคิดอกุศล ซึ่งเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งสิ้น บางครั้ง เราก็เรียกสิ่งนี้ว่ากิเลส เช่นเมื่อเราจะทานอาหาร เราก็ทานในปริมาณที่มากๆ เพราะเรามีความละโมบบวกกับกิเลสเข้าไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเอาเยอะๆต้องกินเยอะๆทีนี้ความคิดแบบไหนที่เป็นความคิดแบบกุศล กุศลในที่นี้หมายถึงบุญความดีความฉลาด ดังนั้นความคิดที่เป็นกุศล จึงเป็นความคิดที่ไม่ประกอบด้วยโลภะโทสะและโมหะนั่นเอง คิดแต่จะเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ คิดที่จะเอื้อประโยชน์เพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวม ดังเช่นพระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ที่คิดแต่จะเผยแพร่หนทางดับทุกข์ให้แก่ทุกคน ดังนั้นความคิดและการกระทำใดๆที่มีความอยาก ที่ประกอบด้วยความโลภความโกรธและความหลงนั้น ไม่ใช่กุศลกรรมแท้จริง แม้กระทั่งความคิดว่าอยากไปทำบุญ อยากนั่งสมาธิในวัดให้เงียบๆให้ใจสงบ อันนี้ก็ไม่ใช่กุศลแท้ๆ ถามว่าหากเราไปทำบุญตามความอยากนั้น จะยังได้บุญหรือเปล่า ตอบเลยว่าได้ แต่บุญนั้นจะถูกลดทอนไป เพราะไม่ได้กระทำจากใจที่เป็นกุศลจริงๆ ดังนั้นที่เราเคยคิดว่า ถ้าเราจะนั่งสมาธิ ก็เพราะทราบมาว่าทำแล้วจะได้บุญมาก แล้วเราจะได้อุทิศบุญและอโหสิกรรม ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดา บุญที่พวกท่านเหล่านั้นได้รับ ก็จะถูกลดทอนลงไป เพราะความไม่รู้ของเราดีเอง เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราก็ควรต้องทำความเข้าใจตนเองใหม่ ว่าการนั่งสมาธิ คือต้องไม่คาดหวังกับการนั่งสมาธิภาวนานั้น ว่าเรานั่งแล้วจะได้อะไร แต่เรามาฝึกจิตใจของเราให้มีสติตั้งมั่น รู้เท่าทันความคิดของเราเอง โดยใช้อุบายในการใช้คำบริกรรมตามที่เราถนัด หากจิตใจเราเผลอไปคิดฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ ก็ให้รีบกลับมาอยู่ที่คำบริกรรมเช่นเดิม แม้ในบางครั้ง ใจของเราก็ยังคิดอยากปฏิบัติ เพื่อให้ได้บุญ เพื่อที่จะส่งบุญไปให้ผู้อื่น ที่เราอยากจะให้ นั่นก็แสดงว่าจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ยังดี เพราะอย่างน้อยเราได้รู้ถึงวัตถุประสงค์แท้จริง และประโยชน์ของการทำสมาธิภาวนา เพื่อฝึกจิตใจของเราให้มีสติ รู้เท่าทันความคิดของเราเอง และเพื่อละกิเลส เมื่อเรามีสมาธิจนจิตสงบ จิตนิ่งไม่คิดส่งออก แม้เพียงชั่วครู่ก็จะได้บุญแล้ว ก็เพราะว่าขณะนั้นจิตได้ละกิเลสและอารมณ์โลภโกรธหลง ไม่คิดแค้นเคืองผู้ใดนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราออกจากสมาธิภาวนา ความฟุ้งซ่านก็จะกลับมาอีก เพราะว่าสติเรายังไม่มั่นคงเพียงพอ ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนว่าให้ทรงไว้ซึ่งสมาธิ ไม่ใช่เฉพาะเวลาหลับตาเท่านั้น เวลาเดินยืนนั่งหรือทำงาน ก็ให้สมาธิทรงตัวไว้ และท้ายนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกสักนิดครับคำว่าวิปัสสนากรรมฐาน คนทั่วไปจะเข้าใจกันว่า คือการนั่งสมาธิคำว่ากรรมฐานของหลวงพ่อจรัญท่านได้บอกไว้ว่า กรรมฐานคือการมีสมาธิกับงานที่ทำอยู่ มีสติอยู่ทุกขณะจิต เพียงแค่นั้นก็เป็นบุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาที่สงบที่วัดเพื่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ หากว่าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลา ก็เพราะกรรมฐานทำได้ทุกที่ในชีวิตประจำวัน และถ้าจะตัดกิเลสแบบถอนรากถอนโคนในทางปฏิบัติแล้ว เมื่อจิตเราสงบ เราจะต้องเจริญปัญญาไปด้วย ซึ่งนั่นล่ะ มันก็คือการทำวิปัสสนานั่นเอง สมาธิก่อให้เกิดบุญมาก ก็คือสมาธิที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับปัญญา เพราะสมาธิทั่วๆไป ใครๆก็ทำได้ แม้แต่สัตว์ป่าที่กำลังออกล่าเหยื่อ ก็ต้องใช้สมาธิ คนทำงานก็ต้องมีสมาธิ แต่สมาธิแบบนั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีปัญญาควบคู่ สมาธิที่มีปัญญาควบคู่จึงหมายถึงการเจริญสมาธิแล้วพิจารณาให้เห็นการเกิดดับ เห็นสิ่งต่างๆเป็นไปตามความเป็นจริง สมาธิก่อให้เกิดกุศลแก่ตัวเอง ผลักดันตนเอง ให้จิตใจสูงส่งขึ้น ไม่หลงไปในทางมุ่งสู่อบาย ซึ่งจะทำให้จิตของเราได้เห็นถึงความจริงในเรื่องจริง นั่นก็คืออนิจจัง หมายถึงความไม่เที่ยง ทุกขัง หมายถึงความเป็นทุกข์ คือสภาพที่ทนอยู่ได้ยาก และอนัตตา คือความไม่มีตัวตน ถ้าเราทำได้ตามนี้ จึงนับเป็นสมาธิได้ให้บุญแก่เรา โดยสรุปแล้ว สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการนั่งสมาธิที่เห็นชัดเจนมีอยู่สี่ประการก็คือ ข้อที่หนึ่ง ไม่สร้างกรรมทั้งปวงในปัจจุบัน ข้อที่สอง ได้อโหสิกรรมจากอดีต ข้อที่สาม ไม่สร้างกรรมในอนาคต และข้อที่สี่ เกิดปัญญา